จีจี้ไปเล่นเกมร้านคอมใช่ไหมเล่นเกมแบบจีจี้ก่อน ฮัลโหล
เหรอครับ
เดี๋ยวพี่กำลังเข้าเกมนะเข้า Discord ได้ไหม
โอเคครับ Discord ได้ค่ะเดี๋ยวหนูพิมพ์ไปให้
ไอ้สัสเฮ้ยพี่ขอลาด VALORANT หน่อยเฮ้ยเอาลาดมีมีดไม่มีมีดกูไม่เล่น เปิ้มมีลาดเหรอน้อง
รหัสอะไรเหรอครับพี่
VALORANT น่ะขอมีมีดอ่ะ
ปื้มมีแต่ Free Fire อะ
พ่อมึง จีจี้ได้ยินพี่ไหมโอ้เสีย
ได้ยินค่ะพี่
งชัดแจ๋วเลยเสียงน่ารักจังเลยเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งกันไหม
จะหนึ่งหนึ่งกับพี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขาหาว่าพี่รังแกจีจี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรคือพี่หนูแค่อยากลองหนึ่งหนึ่งกับพี่ดูไง
งั้นเดี๋ยวพี่อ่อนๆให้นิดนึงนะ
ได้ค่ะพี่ท่านพี่กด custom game ข้างบนมันมีโหมด option อยู่กด skirmish
ฮะ
skirmish
ฮะ
ถ้าได้ยินเสียงอะไร background โทษทีนะหนึ่งค่ะพี่มันอาจจะเสียงดังหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยขอแค่ได้ยินเสียงจี้พี่ก็โอเคแล้ว
<laughs>
นี่คือจอมยุทธเด้แต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ย
<laughs> โหเล่นเก่งมากเลยนะเนี่ย
มาค่ะพี่
ผมชอบพี่นะครับพี่ติ๋ม
โอ้โห โอเคได้ได้
งั้นพี่ขออนุญาตเราจริงนะ พี่ไม่ออมมือให้แล้วนะหมดเวลาสนุกแล้วสิ
หนึ่งแท็บรัวรัว
เออจริงแล้วเหรอ
พี่นี่พี่ยังเล่น 50% อยู่เลยค่ะ เหลือวินเดียวเหรอครับ
โอเคเดี๋ยวหนูออนให้เดี๋ยวหนูออนให้
จริงๆไม่ต้องอ่อนนะพี่หรอกเอาจริงเลย
ดีค่ะ
<laughs> เก่งมากเลยพี่ขออีกวินหนึ่งได้ไหมขออีกทีหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
มึงสโคปเป็นพีบีเลยไอเก่งหงำเหงือก
แต่จีจี้เล่นเกมเก่งมากเลยนะให้พี่สอน วิธี movement พี่สอนเพิ่มเติมอะไรบอกพี่ได้นะ
ได้ค่ะพี่แรงอะไรเหรอคะ
rank Grand ครับ Grand rank Grand
เกมนี้ไม่มีแรงแกนนะคะพี่
rank Immortal ครับ
มีมอเตอร์เลยเหรอ
แต่ movement เราดีนะแต่เราต้องไวกว่านี้พี่ว่าเราต้องไวกว่านี้
อีนี่
ว้าวคลิปผมมาตอนไหนไม่เห็นบอกพี่เลยอ่ะ
โทษทีค่ะพี่ อุ้ยตกใจ
ขอโทษทีนะ โทษนะจีจี้
อุ้ย เก่งเกิน
ระดับ rank Immortal เก่งมากเลยจีจี้สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
movement เราต้องไวแบบนี้แหละถูกแล้วถูกแล้ว ให้พี่เอาจริงเลยไหมให้พี่เอาจริงเลยไหม
จริงเลย
ได้
เอ้ย
ใจ ใจ จีจี้ชอบคนพูดจาน่ารักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่พูดคำหยาบใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่เลย
อาจจะยัง
แต่เวลาพี่อยู่กับจีจี้พี่ไม่พูดคำหยาบจริงๆนะ
ใช่ดีมากเลย
จีจี้อวยพรให้พี่หน่อยได้ไหมวันนี้พี่400,000 sub แล้วค่ะ
เอ้ย congratulations
เย้ แปลว่าอะไรเหรอคะ มาเฮียกูโกรธไหมพูดละไอ้สัสกูละอึดอัดจริงๆไอ้เหี้ยจีครับจะได้ยินพี่ไหมอ่ะ
ได้ยินครับ
ชีเล่นตัวอะไรเหรอครับ
ไม่เสร็จไม่เสร็จนี่หรอ
โอ้โหตัวก็น่ารักคนยังน่ารักเลยนะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเขาไปเล่นไหนกันอ่ะกูไม่รู้เว้ยเพื่อนกูไม่เคยเล่นเว้ย
เพื่อนโชว์พูดภาษาอังกฤษหน่อยสาวชอบเพื่อน
นี่โซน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  B B B bro B bro
ใจ ตัวเอง
nice nice
There's one van.
ไอ้อยู่เทิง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 อ่ะเทิงจีจี้เทิงนะ อ๋อใช่โอ้ nice bro โอ้ยสวยเพื่อน
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ไอ้นอนไปเล่น VALORANT เลยวะไอ้เหี้ยไปทุกเกมเลยไอ้สัส จีจี้ระวังนะไปสามคนระวังนะ
ครับ
พี่ไม่ได้เป็นแฟนหรอกแต่พี่เป็นห่วงอะ กูต้องเป็นคนไปเล่นไม่ใช่หรอวะเพื่อน เฮ้ย
กูว่ามึงกลับไปเล่นปลูกผักเถอะเพื่อนไอไข่ดำ
โอ้ไม่กูเคยเล่น VALORANT มาก่อนมึงดูกูก่อนดิเพื่อน มาแล้วบีคำส้มบี bro นายเจ็บเจ็บมาก แม่งมันมองจอกูไอ้สัสมึงมองจอกูกูรู้เลยอีกจอหนึ่งมึงเปิด stream กูอยู่มึงมองเงี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามมึงอ่อนให้กูหน่อยดีให้กูยิงหน่อยดีเพื่อนเอาแบบกูขอขึ้นที่หนึ่งอะได้ไหมขอร้องจริงๆแหละมึงทำอย่างนี้ทำไมวะไอ้เหี้ยมึงจะเล่นเก่งทำไมอะฝั่งตรงข้ามมาหาบีหน่อยเพื่อนเอามาให้กูยิงเอ็หน่อยเฮ้ยกูว่าแหละเฮ้ยมึงดู stream กูอยู่ไหมเฮ้ยกูขอร้องเฮ้ยกูว่าจริงๆกูขอแค่ตาเดียว มึงอย่ายิงกูอย่ายิงกู อย่ายิงกูอย่ายิงกูเพื่อนอย่ายิงกู อย่ายิงกู ไอ้สัส จีจี้ระวังนะจีจี้ระวังนะเมื่อกี้พี่เห็นอยู่บีเฮ้ยหลังมา Nice nice bro nice nice จีจี้
อันนี้สาระเลยเพื่อนไม่ไหวแล้ว
จีจี้
โทษที
เก่งแล้วไม่เป็นไรเก่งมากเลยเฮ้ยนอนเลยสันเก่งมากนนท์เก่งมากเฮ้ยจีจี้เก่งมากเก่งมากเก่งมากเฮ้ยกูขอร้องจริงเหรอเพื่อนกูว่าแหละมึงมายืนบีมันเรียง5ตัวให้กูยิงตึ้งตึ้งตึ้งเฮ้ยกูขอร้องจริงเฮ้ยถือว่ากูจ้างกูให้100คนละ100เลยสัสเฮ้ยกูว่าแหละเฮ้ยเพื่อน ไอ้กูขอร้องจริงมา เอมาเอพวกมึงมาเอไอ้พวกมึงมาหากูหน่อยกูขอร้องจริงโอ้ยอย่ายิงกู เฮ้ยเฮียกูไม่เล่นก็ได้วะเฮ้ยไปแล้วไอ้สัสมึงจะเอาอย่างนี้กูใช่ไหมได้ เหมือนกูมานั่งเล่นเป็นคนดูอ่ะ
4-0แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กู้ให้เดี๋ยวพี่กู้ให้นะจีจี้ไปกับพี่ไหมไปB B B bro come on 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 โซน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  B come on come on come on เวลาพี่เล่น VALORANT พี่ก็จะพูดอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะต้องเป็นหัวหลักให้กับทีมน่ะ ไอ้กูอ่ะเฮียกูอ่ะไอ้ใจจันไอ้ช่วยกูโอ้ ไอ้เหี้ย
จัดอันดับคนเล่นแอคฮีอันดับ1ทำเสียงหล่อ2ทำทรงมีหลักการ3ฟอร์มเดินแยก4ตายโง่
ไอ้โง่พ่อไอ้กูอ่ะช่วยกูโอ้ จีจี้มาเดี๋ยวพี่จะสอน movement เดินตามพี่มาเดินตามพี่มาเดี๋ยวจีจี้ยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วจีจี้รอข้างบน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเชื่อพี่หรือยัง เก่งมาก กูยิงได้ไงวะไอ้สัส
โอ้โห
เฮ้ยเจ๊กูตาย
จับปืนยังไม่มั่นเลยมึงจะไปยิงเขากูเหลือจะเชื่อ
ได้ ไอ้สัสมึงบอกกูจับปืนไม่มั่นนะจีจี้มาเดี๋ยวพี่พาเล่นกลางพี่พาเล่นกลางเดี๋ยวตามพี่มาเดี๋ยวพี่เปิดเองนะ ไป
หนูจะตายเหมือนกันไหมเนี่ยหนูกลัว โอ้ย
ไหนจีจี้เก่งมากเลยค่ะ โอ้โหพี่ไม่เคยเห็นใครเล่น VALORANT เก่งขนาดนี้มาก่อนเลยนะพี่พูดจริงๆนะพี่เล่น VALORANT มานานมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้
เก่งมากเล่นเก่งมากเลยจีจี้
ครับ
I love you.
What? <laughs> What do you say? It must be the wind. Yeah.
ฮะ นี่ดูกูดูกูดูกูไอสัตว์จักรพรรดิเว้ยมึงเรียกกูติมจักรพรรดิ ไป กูตาย
ทำไมเขาเก่งกันจังอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรติมเคยเก่งกว่านี้ครับเอ้ยมึงพูดอะไรเนี่ยมึงมาให้กูยิงเอ็นสักทีเถอะให้กูให้คนละ200ไอสัตว์5คน1,000เฮ้ยขอร้องจริงขอตัวเดียวขอตัวเดียวอย่ายิงกูอย่ายิงกู อย่ายิงกูอย่ายิงกู มึงยิงกูทำไมเนี่ย ขอเก็บเอ็ดทีนึงแบบโชว์สาวเลยกูขอว่าจริงๆแหละพิมพ์ยังไงวะจริงๆน่าจะอ่านไทยไม่ออก เชื่อกูไหม
ติมเล่น
เดี๋ยวโอนให้บีเออกูโอนให้เดี๋ยวมึงมาเอาตังค์กับกูนะบีบีอย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกู
บอกแมรี่มี
จีพี่เก็บ2แล้ว3แล้วจีจีระวังระวังระวังนะระวังนะเดินดีๆเดินดีๆกู ไอ้กูเก็บเอง
Nice.
เฮ้ยเก่งมาก
Nice.
ร้านไปยาง
เฮ้ยมึงทำได้ไงวะเพื่อนมึงโคตรเก่ง
เก่งครับ
ไอ้มันจะหากูนะเดี๋ยวกูตายไอ้เหี้ยมึงนี่มันหวังเงินจริงๆไอ้สัตว์เงินไม่มางานไม่เดินจริงๆไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ทำไมเขาบอกอวยตาแตกอะ
เอาจีจี้จีจี้อ่านไทยออกด้วยเหรอคะ
อ่านออกนิดหน่อยค่ะ
แต่เมื่อกี้พี่เก็บเอ็ดนะ
สวยครับเก่งครับเก่งมากเลย
จีจี้
ครับ
อะไรชิ
โอเค Kinda too early for that by the way.
กลัวจริงนะเพื่อน ไปไอ้สัตว์ทำไมมึงยิงกูกลางอากาศได้ไงไอ้เหี้ยปอมาไอ้สัตว์กูได้เวลาวอดจริงจังนะ เฮ้ยมือปืนมีนายว่ะไอ้เหี้ยจับปืนอย่างมั่นนะมึงดูไอ้เหี้ย กูดีกว่า
ดูอยู่นะ
จีจี้ครับ
ครับ
เปล่าพี่เรียกเฉยๆนะคิดถึงเฉย
อ๋อ
ๆไป
เต็ม
เจ๊เจ๊พี่ไอเจ๊
โอเคโอเค You have to scream.
I'm scared กูเอง อ้าวไอ้สัสมาไม่ฟันกู ไอ้เหี้ย มึงทำกับกูเกินไปไอ้เหี้ยมึงเกินไปได้ จีจี้เดี๋ยวตอนนี้พี่เล่นนี่เองนี่ อยากดูดเลือด
What?
จีจี้อยู่ข้างพี่นะ
ครับ
อ๋อพี่ขนาดด่านนี้
โอเคครับเดี๋ยวดูนะพี่ได้เท่าไหร่
ได้จีจี้เล่นตัวอะไรเหรอครับตอนนี้
เล่นนีออนครับ
ตัวไหนเหรอครับ
ตัวสีฟ้านี่
มีพีเทไหม 5,000 Robux นะ
เท่ค่ะ
ว่าจริงแล้วกูขอเล่นดีๆอ่ะเล่นดีๆตอนนี้ดีๆ
ไปเล่น Free Fire
พี่เก่งมากเลย
ขอดู
หนูไม่ได้ทำอะไรค่ะเมื่อกี้
ผมไม่ได้ทำอะไรก็เก่งอ่ะพี่อยากชมเฉย
อ๋อทำไมคะ
ๆมาเฮ้ยขวาก็มา
ขอดูทำหน่อย
มันมองจอกูกูรู้เลยไอ้สัตว์มึงมองจอกูคือมึงหันมามึงรู้เลย ตายตายตายไอ้สัตว์ จริงๆหิวข้าวหรือเปล่าเนี่ย
หนูกินมาแล้วค่ะ
แล้วไม่หิวหรอคะกินอะไรไหมพี่เลี้ยงอะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
แวะตลาดไหมซื้อข้าวแกงปักใต้ไปฝากพ่อไหม
ได้
Nice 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 bro nice nice เก่งมากเลยจีจี้เล่นได้ขนาดนี้เก่งเก่งแล้ว
หนูได้แค่หนึ่งคิวเองพี่
ไว้เดี๋ยวพี่ไปสอนใกล้ๆนะ
ครับฮะ
กูขออยากกูโดนยิงเถอะเฮ้ยปืนปืนปืน ไป
โห
โดนกูไอ้เหี้ย
Understand.
แต่ไว้พี่ไปจับมือสอนใกล้ๆนะ
What? Oh my days.
Oh my daddy.
What?
เออเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย NT ครับ
เดินกับพี่ไหม
ได้ค่ะ
ตามมาเดี๋ยวพี่สอนเดินมาเดินตามพี่จีจี้ไปยืนอยู่ตรงกล่องนี้นะที่พี่
บอกรักน้องจีจี้หน่อย
mark เดี๋ยวพี่เดินเอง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 จีจี้ใช่ movement เราต้องมีระวังนะพี่เองพี่เองพี่เอง สวยจีจี้ระวังนะ พี่เอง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  กูเกือบหล่อแล้วกู
หนูสงสารทีมอะ
เดี๋ยวกูจะสอนพวกมึงดีกว่าไม่ต้องสอนจีจี้เดี๋ยวดูจังหวะ movement กูคนเดียวเลยมาบีถ้ากูเล่นดีกูเล่นได้เพื่อน จี้ระวังนะจี้ระวังนะทางขวาขวาตัวหนึ่งพี่เห็นได้ยินพี่ได้ยินมาแล้วมาแล้วจี้ตัวหนึ่งขวาขวานะจี้ระวังนะจี้เดินไปขวาขวาเขาหันปืนมาหันปืนแล้วนายนายจี้จี้นาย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 ชี้ขวานะระวังจี้จี้เดินออกมาก่อนจี้จี้เดินออกมาก่อนสวยขวาขวาขวาจี้จี้เล็งปืนรอเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนาย
เออน่ากลัว
เก่งมากเลย เอาผิดกูดูผิดคนเหรอ
โมเม
กูไม่ดูใครเนี่ย
ตอนตายเป็นโค้ช
โทษที
เพื่อนโยกหลบแล้วทำยังโดนยิง
ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย ว้าย ว้ายว้าย
สวยค่ะ ถ้าหนูตายพี่ช่วยหน่อยนะ
ได้พี่รักจี้นะ
อุ้ยหนูโดน distract อะเมื่อกี้อะไม่รู้ใครพูดอะไรอะถ้าหนูตายพี่ช่วยหน่อยนะ
ได้ จีจี้ฟังพี่นะ
ครับ
I miss you นะ
ปกป้องน้องเองเดี๋ยวพี่ตายแทน
Oh my days. I don't know what to say to that. Nice.
กูเอง เฮ้
สวยครับ อุ้ย
ไอ้เจ้า
อุ้ย <laughs>
โอ้เมื่อกี้พี่กำลังจะทำร้ายมันเลยเพราะมันยิงจีจี้น่ะ
ไม่เป็นไรค่ะสวยละสวยละ
เมื่อไหร่พี่จะได้เลี้ยงข้าวเนี่ย
ต้องถามคุณพ่อก่อนครับ
ก็เดี๋ยวพาป๊าป๊าไปเลี้ยงด้วยเลยไง
โอเคครับ
บอกป๊าป๊าด้วยนะพี่พาไปกินซูชิแองกี้เบิร์ดนะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
หนูเล่นแย่มากเลยอ่ะ
ถึงจะแพ้ฝั่งตรงข้ามก็ตามไม่เป็นไรแต่ชนะใจพี่แล้ว
อ๋อ
มึงรอดักยิงกูใช่ไหมไม่มี งั้นกูขอเฮ้ย มี ไอ้สัสกูดีดักกูดิยิงกูดิยิงกูดิกูอยากตายอ่ะยิงกูดิ ไอ้สัสจีจี้
มา
I miss you นะ
Why do you always have to say that when I'm like oh
พี่รักจี้นะ ชอบกินบอนชอนเหรอ
ใช่
ป๊าป๊าพาไปซื้อเหรอคะ
หนูสั่งมาค่ะ
อย่างนี้ไม่ต้องสั่งแล้วสิเดี๋ยวพี่พาไปซื้อ
ป๊าป๊าไปด้วยไหมคะ
ป๊าป๊าไปด้วยก็ได้ไม่เป็นไร ชี้ระวังนะเพียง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  โอ้โหจีจีจีเยอะมากนะอย่าปาดมานะชี้กลัวกลัวเสียงปืนไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
แล้วกลัวเสียงพี่ไหม
นิดหน่อยค่ะ
โอ้โหแม่ดูสกอร์กูทุเรศชิบหายเลยว่ะเพื่อนเดี๋ยวกูชวนจีจี้มาเล่น Free Fire ดีกว่า ไม่เป็นไรจีจี้เก่งแล้วเก่งมากเลย
ขอโทษที
เล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย จับปืนยังไม่จับไม่มั่นเลยกูเล่นให้ดูไอ้เหี้ยเล่นยังไงอะดู Look at me ผมมาตายนะกูบอกให้ผมมาตายนะ เอาตายนะเอาตายดิกูอะตาย
จีจี
แล้วจีจี้ไม่กินอะไรตอนกลางคืนหรอครับ
ไม่กินค่ะหนูไม่กล้ากินตอนคืนเดี๋ยวหนูแบบน้ำหนักขึ้น
แต่อ้วนพี่ก็รักนะ
It's too early for that.
ฮะ แปลว่าอะไรครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
แต่เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเพื่อนเปิดเรียนวันไหนเหรอครับ
หนูเรียน homeschool ค่ะ
มันปิดเหรอตอนเนี้ย
ใช่ค่ะมันปิดอยู่
ค่าเทอมเท่าไหร่นะ
พี่จำไม่ได้เหรอคะ
อยู่ค่าเทอมเท่าไหร่คะพี่จ่ายให้เอง
ไหวเหรอพี่900,000ค่ะ
ถามป้าให้หน่อยว่าให้พี่ช่วยจ่ายคนละครึ่งกับป้าไหม
เดี๋ยวถามให้ค่ะ
พี่หยอกเล่นหยอกเล่นจริงๆพี่หยอกเล่นนะ